11 อันดับผลไม้ปีศาจที่อ่อนแอที่สุดในวันพีซ สำหรับการผจญภัยของกลุ่มหมวกฟางและโลกแห่งโจรสลัดวันพีซสิ่งที่เป็นกุญแจสำคัญของการดำเนินเนื้อเรื่องก็คงหนีไม่พ้นเจ้าผลไม้ปีศาจโดยในวันนี้ KP Channel จะมาจัดอันดับ 11 ผลไม้ปีศาจที่อ่อนแอที่สุดในวันพีซที่ดูเหมือนว่าไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่หรือถ้ามีก็เอาไปสู้กับใครเขาก็ไม่ค่อยจะได้แบบนี้จะสงสารหรือจะเสียดายผลปีศาจดีละเนี่ย โดยผลปีศาจที่นำมานั้นจะไม่นับรวมผลปีศาจเทียมสมัยด้วยซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 11 ผลกิโลกิโลหรือผลน้ำหนักผลปีศาจสายพารามิเซียผู้ครอบครองมิสวาเลนไทน์ความสามารถของผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินผลนี้จะสามารถควบคุมน้ำหนักของตัวเองได้ตั้งแต่ 1 กิโลกรัมถึง 10,000 กิโลกรัมฉายามนุษย์ไร้น้ำหนักของเธอ เธอสวมหมวกทรงกลมที่ดูคล้ายมะนาวอยู่ตลอดเวลาชอบถือร่มซึ่งผลกิโลกิโลมีความสามารถในการควบคุมน้ำหนักให้เพิ่มจาก 1 ถึง 10,000 กิโลกรัมเพื่อใช้ในการทับศัตรูหรือจมเรือแต่ตัวเองก็ต้องจมน้ำไปด้วยหรือลดน้ำหนักร่างกายให้เหลือ0 กิโลกรัมทำให้ตัวเบาเหมือนขนนกเพื่อใช้ลอยตัวในอากาศเพื่อหลบการโจมตีได้โดยที่ความสามารถนี้มีข้อจำกัดในการควบคุมได้เฉพาะร่างกายของตัวเองเท่านั้นไม่ช่วยอะไรมากในการต่อสู้แต่มีประโยชน์ในการลอยตัวบนอากาศจากการทำตัวให้เบาเหมือนขนนกครับ อันดับที่ 10 ผลโอริโอริผลกรงขังผลปีศาจแห่งการจับกลุ่มผลปีศาจสายพารามิเซียที่ทำให้ผู้ครอบครองสามารถสร้างกรงขังสีดำออกมาจากร่างกายเพื่อจับกุมศัตรูให้อยู่หมัดและผู้ครอบครองผลโอริโอริก็คือฮินะผู้ได้รับฉายาว่ากรงขังสีดำ โดยกรงขังสีดำที่ปล่อยออกมาจะมีความแข็งแรงมากแต่ก็ยังมีข้อจำกัดของผลกรงขังที่ถือเป็นจุดด้อยก็คือไม่สามารถจับพวกสายโรเกียได้โดยไร้ฮาคิแห่งเกาะรวมทั้งการใช้พลังยังมีจุดอ่อนในเรื่องของความเร็วหากเป็นศัตรูที่มีความเร็วสูงมากอย่างเช่นเกียร์2ของลูฟี่ก็อาจไม่สามารถจับกุมได้เหมือนตอนที่ฮินะพยายามจับลูฟี่ในสงครามที่มารินฟอร์ดครับ อันดับที่ 9 ผลเบริเบริหรือผลเบอร์รี่ ครอบครองโดยกัปตันเวลิกุดกัปตันของเหล่าทหารเรือลำหนึ่งที่เขาร่วมกับบัตเตอร์คอร์เพื่อถล่มกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางโดยความสามารถพื้นฐานก็คือสามารถแยกส่วนร่างกายออกจากกันคล้ายกับผลแยกส่วนของบากี้แต่จะแยกออกมาเป็นก้อนกลมๆคล้ายผลเบอร์รี่โดยไม่จำกัดการแยกออกเป็นอวัยวะเหมือนผลแยกร่างชนิดอื่นแต่จะแยกออกจากกันโดยเมื่อถูกโจมตีจากศัตรูเพื่อหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้น โดยส่วนที่แยกออกจะมีลักษณะเป็นลูกบอลขนาดเล็กที่ใช้ในการโจมตีศัตรูได้เหมือนกัน การแยกส่วนเป็นผลเบอร์รี่เล็กๆที่มีจำนวนมาก พลังในการป้องกันก็จะยิ่งน้อยตามไปด้วยครับ อันดับที่ 8 ผลบาเนะบาเนะหรือผลสปริงสายพารามิเซีย โดยผู้ที่กินผลนี้ก็คือเบลลามี่โจรสลัดจอมบ้าคลั่ง โดยความสามารถของผลบาเนะบาเนะเปลี่ยนร่างกายทั้งแขนและขาให้กลายเป็นสปริงได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะส่วนขาที่สามารถเปลี่ยนให้เป็นสปริงได้ทั้งสองข้าง และใช้มันในการกระโดดขึ้นที่สูง หรือใช้ในการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เพื่อใช้โจมตีศัตรู แม้ว่าพลังนี้จะเร็วและรุนแรง แต่การกระโดดทุกครั้งจะเป็นเส้นตรงซ้ำๆ ยิ่งเร็วแรงก็ยิ่งตรง ทำให้ศัตรูจับทางได้ง่าย และคอยจังหวะเมื่อกระทบพื้น อันดับที่ 7 ผลโดอาโดอา หรือผลประตู ครอบครองโดยบรูโน่สมาชิก CP9 ความสามารถของผลโดอาโดอาทำให้เขาสามารถสร้างประตูขึ้นมา จากการใช้มือสร้างประตูเพื่อผ่านไปยังอีกด้านหนึ่ง แม้กระทั่งบนร่างกายคนก็สามารถสร้างประตูได้อีกด้วย โดยจุดเปิดของประตูในมิติอากาศดูเหมือนจะมีจุดที่แน่นอน ซึ่งหากเป็นการหลบหนีอาจดีกว่า แต่หากใช้ในการต่อสู้ จุดเปิดอาจจะคาดเดาได้ง่าย และซ้ำกับจุดเดิมๆ และจากความสามารถของผลประตู จึงทำให้เมื่อใช้พลังเปิดประตูไปแล้ว ต้องปิดประตูเสียก่อน ไม่เช่นนั้นจะเปิดบานใหม่ไม่ได้ และทุกคนสามารถผ่านประตูไปได้จนกว่าจะปิดสนิทครับ อันดับที่ 6 ผลกุรุกุรุสายพารามิเซีย โดยผู้ที่กินผลนี้เข้าไปก็คือบัฟฟาโลแห่งดองกิโฮเต้แฟมิลี่โดยความสามารถของผลนี้มีความสามารถโดยหลักคือการบังคับส่วนต่างๆของร่างกาย รวมทั้งยังมีอำนาจบังคับสิ่งที่สัมผัสกับร่างกายของผู้ใช้ให้หมุนได้อย่างอิสระ อาทิเช่น เสื้อผ้า สิ่งของ อาวุธ วัตถุ หรือแม้แต่มนุษย์ก็สามารถทำได้ การใช้พลังนี้ในการโจมตีศัตรู ส่วนใหญ่ใช้การหมุนร่างกายเพื่อทำให้เกิดลมหมุนที่รุนแรงจนศัตรูไม่สามารถขยับตัวได้ แล้วจึงหมุนวัตถุเพื่อใช้เป็นอาวุธหรือโจมตีเข้าใส่ศัตรู พลังลมพายุที่ผู้ใช้สร้างขึ้นนั้นไร้ที่ติ แต่ทว่ากลับมีจุดอ่อนที่สำคัญที่ใจกลางของพายุ ซึ่งก็คือการที่ร่างกายของผู้ใช้มีขนาดใหญ่ การโจมตีใส่ร่างต้นจะได้ผลดีที่สุด และจะทำให้พายุที่บ้าคลั่งสงบลงได้ อันดับที่ 5 ผลซึเบะซึเบะครอบครองโดยอันบิดาโจรสลัดหญิงผู้เลอโฉม ผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียที่ทำให้สามารถสร้างและควบคุมไขมัน ควบคุมไขมันส่วนเกินให้หลุดออกทำให้หุ่นดี และควบคุมร่างกายของผู้อื่นให้ลื่นทำให้การโจมตีและทุกสิ่งที่สัมผัสร่างกายของผู้ใช้ลื่นออกจากร่างกาย อย่างที่เราเคยเห็นอันบิดาได้ใช้เท้าที่ลื่นไหลมาจากทางลาดเพื่อเดินทางด้วยความเร็วสูง โดยความสามารถนี้ใช้ได้ดีในการหลบหลีกหรือสะท้อนกลับสิ่งที่มากระทบร่างกายเท่านั้น หากเป็นการโจมตีศัตรู พลังนี้ดูเหมือนจะไร้ประโยชน์เป็นอย่างมาก และมีจุดอ่อนคือแพ้ทราย ถ้าหากโดนทรายความลื่นก็จะหายไปครับ อันดับที่ 4 ผลชาริชาริ ผลกงล้อ โดยผู้ครอบครองผลนี้ก็คือ นาวาเอกซาริงเกิลแห่งกองทัพเรือยุทธการบัตเตอร์คอร์มีความสามารถหลักคือการกลายร่างส่วนแขนทั้งสองข้างให้เป็นกงล้อที่หมุนด้วยความเร็วสูงทำให้เมื่อเขาใช้มันในการโจมตี จึงส่งผลให้มีพลังในการปะทะที่รุนแรงตามไปด้วย ส่วนการกลายร่างส่วนขาให้เป็นกรงล้อ เขาก็สามารถทำได้โดยใช้ในการเคลื่อนที่เพื่อเพิ่มความเร็วให้กับตนเอง พลังหมุนของเขาดูจะขัดกับความสามารถในการเป็นนักดาบของเขาทำให้เขามักใช้มือในการจับดาบมากกว่าที่จะใช้พลังจากผลปีศาจซึ่งดูเหมือนจะไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ครับ อันดับที่ 3 ผลฮิโตะฮิโตะโมเดลมนุษย์ โดยผู้ที่กินผลนี้เข้าไปก็คือโทนี่โทนี่ชอปเปอร์หมอประจำกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง พลังผลมนุษย์ที่ชอปเปอร์ได้รับนี้มีความสามารถโดยหลักคือการที่ทำให้ชอปเปอร์เป็นสัตว์ที่เหมือนมนุษย์ที่สุด มีความฉลาดจดจำได้ดี มีความอ่อนไหว ขี้สงสาร เก็บความรู้สึก แต่บ้ายอ และที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่ได้มาจากความเป็นมนุษย์ก็คือความเหี้ยมโหดและสันดานดิบ ซึ่งชอปเปอร์เองก็รู้ตัวดีว่ามีมันอยู่ภายในร่างกาย แต่เขาพยายามไม่แสดงมันออกมา และผลฮิโตฮิโตโมเดลมนุษย์นี้ ถ้ามนุษย์คนใดคนหนึ่งกินผลนี้เข้าไปแล้วก็ พวกเขาก็จะไม่ได้รับความสามารถใดๆเลย แถมไปจับหินไคโรก็หมดแรง และยังว่ายน้ำไม่ได้อีกด้วยครับ อันดับที่ 2 ผลจาเกะจาเกะหรือผลแจ็คเก็ต ผู้ที่กินผลนี้จะเป็นมนุษย์เสื้อแจ็คเก็ต โดยพลังของผลนี้มีลักษณะตรงกับตัวชื่อ นั่นก็คือผู้ที่กินเป็นเสื้อแจ็คเก็ตโดยสมบูรณ์ ทั้งตัวไล่มาตั้งแต่ส่วนหัวที่เป็นฮูดสวมหัว และส่วนตัวเสื้อที่เป็นเสื้อสวมแขนลงมาจนถึงขา โดยทุกครั้งที่ใช้พลังจะทำการสวมร่างได้ทั้งคนและสัตว์ เพื่อควบคุมร่างกายของผู้คนนั้นทั้งร่างกายและจิตใจ โดยเมื่อถูกสวม ผู้ถูกสวมจะไร้สติ มีความเป็นไปได้สูงว่า พลังนี้คือนิยามของคำว่า สวมใส่ควบคุมทุกสิ่งที่อยู่ภายใน แต่หากถูกโจมตีจากภายนอก ผู้ใช้พลังนี้ก็ต้องรับไปเต็มๆ ทนได้ก็อยู่ต่อ ทนไม่ได้ก็หลุดไปครับ และอันดับที่ 1 ผลฟุคุฟุคุของจิ้งจอกเพลิงคินเอมอน ถึงแม้ว่าตัวจริงของคินเอมอนจะเป็นยอดซามูไรอดีตผู้ติดตามของไดเมียวแห่งอาณาจักรวาโนคุนิ ในอดีตเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจิ้งจอกเพลิงด้วยเพลงดาบที่สามารถตัดผ่าเพลิงได้ เขาปรากฏตัวครั้งแรกบนพังฮาซาร์ดในสภาพที่โดนฟันร่างกายแยกกันไปคนละทิศคนละทาง ถึงแม้ว่าวิชาเพลงดาบของเขาจะเก่งกาจแค่ไหน แต่ผลปีศาจที่เคยกินเข้าไปดูจะไม่ค่อยช่วยอะไรเลย เพราะมันทำให้เขาสามารถเอาใบไม้หรือเศษหินมาวางไว้บนหัว แล้วเสกให้เป็นเสื้อผ้าได้ แถมยังผายลมออกมาเป็นคำพูดได้อีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 11 ผลไม้ปีศาจที่อ่อนแอที่สุดในวันพีซที่นำมาฝากกันในวันนี้ หากมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็กราบขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วย ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลไหนอยากเสนอแนะก็สามารถบอกกล่าวกันได้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ